ตามหา Honda Jazz ผ่อนเบาๆ คันนี้เลยค่ะ Jazz GK หนึ่งจุดห้าS ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จัดมาให้ในราคาเบาๆ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สภาพรถเดิมโรงงานค่ะ สีขาวสีหายากนะคะ เป็นเครื่องพันสองคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่สาขานะคะ หรือว่าใครที่จองออนไลน์นะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอนผ่านการตรวจรถโดนใจ ลูกค้าสามารถเข้าไปค้นหาในเว็บไซต์รถโดนใจได้เลยนะคะ ของเรารถ ห้า ดาวแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ ในเว็บไซต์รถโดนใจนะคะ โครงสร้างรถคานรถลูกค้าสามารถเข้าไปคลิกดูกันได้เลยค่ะจำป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วเข้าไปค้นหานะคะ โครงสร้างรถคานรถนะคะ สองร้อย กว่าจุดนะคะ ลูกค้า ห้า ดาวแน่นอนค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะโฉมนี้ลูกค้าโคมไฟหน้านะคะไซส์แจ๋วนะคะ เรียกได้ว่านะคะ คัดมาให้แบบสวยๆกันเลย ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆ แทบมองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือเดิมโรงงาน มีจุดตำหนิบ้างเล็กน้อย แต่ว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมา ไม่มีแน่นอนค่ะของเราไม่ขายนะคะ ขายแต่รถเกรด A จ้า รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันค่ะ รับประกัน สอง ปี หมื่น กิโลนะคะ ออกรถกับเราไปนะคะ มีปัญหาเครื่องยนต์เกียร์เรารับผิดชอบซ่อมให้หมด ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยสามารถเข้าเข้าอู่พื้นที่แถวบ้านได้เลย เราโอนตังให้ทันทีลูกค้า ไม่ต้องเป็นกังวลในจุดๆนี้เลยนะคะ ของเราเน้นรถสวยเกรด A นะคะ เน้นชื่อเสียงเป็นหลักลูกค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจจะจองรถออนไลน์ไม่สะดวกมาดูรถ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยในส่วนของเรื่องรถของเรานะคะ โปรขับฟรี สาม เดือนค่ะ จองวันนี้ออกรถเดือนนี้นะคะ ขับฟรี สาม เดือนค่ะลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ รถมือ สอง ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะลูกค้านะ รถมือสองนะคะ ต่อให้ลูกค้าฟรีดาวน์ถ้าเช็คเครดิตมาลูกค้าประวัติดีใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้ทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องอัดดาวน์เหมือนป้ายแดงนะคะ ถ้าป้ายแดงต้องอัดดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ แต่ของมือสองข้อดีของรถมือสองก็คือ ถ้าลูกค้านะคะเครดิตดี ต่อให้ออกรถศูนย์บาทก็ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าดูนะ ของแต่งของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กเป็นยางนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ แม็กใหม่ทั้ง สี่ เส้นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าดูนะ อันนี้ก็คือปีพศยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะคะ นี่วิ่งยาวๆได้เลยค่ะ ไม่ได้ซื้อมาขายไปนะลูกค้านะ ของเราก็คือตรวจเช็ครถทำรถ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้า รอบคันโดยรวมลูกค้าได้รถสวยเดิมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญของเราเป็นศูนย์รวมรถมือสองเกรด A นะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนสเปคไหนก็สามารถทักสอบถามปรึกษาก่อนได้เลยนะคะ ไล่ให้ดูรอบคันนะลูกค้า มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ร่องรอยแบบนี้เราจะไม่เก็บงานนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บงานเก็บสี สีจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้ารถร่องรอยเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้ สิบ ปี ยี่สิบ ปี รับรองว่าสีไม่แตกไม่ตกนะคะ สีเดิมโรงงานจะดีสุด สาเหตุที่เราคัดรถนะคะอย่าว่าแต่พลิกคว่ำน้ำท่วมเลยลูกค้า รถที่เก็บสีมาทั้งแถบเราก็ไม่รับเข้ามาขาย เพราะว่าสีจะอยู่ไม่นานนะลูกค้า นี่เลยค่ะ โดยรวมรอบคันลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเซลเอจะแนะวิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ว่ารถเดิมเป็นแบบไหน ดูกันยังไงใครดูรถไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ สำหรับรถนะคะ ก่อนปล่อยเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าที่ออกกับเราไป สามารถนำกลับมาถ่ายฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ เท่านี้ยังไม่พอค่ะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟรีอีกหนึ่งปี ไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ น้ำมันหมดกุญแจติดในรถยางแตกนะคะ เหตุฉุกเฉินต่างๆ ที่ลูกค้าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะ ให้โทรช่วยเหลือฉุกเฉิน มีวิ่งช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวจ้ะลูกค้า แล้วก็ยังมีนะคะ ในส่วนของฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ ใครที่ออกรถไปเดือนนี้เราจะมีการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้หนึ่งใบนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมีในส่วนของจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไล่มาดูนะคะว่า รถสวยรถเดิมเขาดูกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไล่ไปพร้อมกันเลยค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ลูกค้ามาที่ด้านข้างนะคะ ขอบนะคะ ขอบด้านบนต้องเดิมจ้า ดึงดูได้เลยนะคะ ในส่วนของประตูด้านข้างซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยแบบนี้ค่ะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ถ้าพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ เม็ดอาร์คตรงนี้จะบิดเบี้ยวประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานจะไม่ตรงกันนะคะ แต่คันนี้ด้านซ้ายลูกค้าดูได้เลยจ้ะ อาร์คเดิมโรงงานนะคะ ประกบสองแผ่นตรงกัน อ่ะ หัวน็อตกันต่อ ในส่วนของหัวน็อตคันนี้นะคะ หัวน็อตฝาประตูเดิมๆโรงงาน หัวน็อตไม่มีรอยขยับก็คือลูกค้าจะได้ ประตูเดิมแน่นอนจ้ะ มาที่บานหลังกันต่อเลยค่ะ ลูกค้า บานหลังนะคะ นี่จ้า ดึงให้ดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สองแผ่นประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ ตรงกัน เม็ดอาร์คเรียงกลมแถวสวยนะคะ นี่ ขอบประตูด้านหลังซ้าย หัวน็อตไม่มีรอยขยับร่องรอยนะคะ ใหม่กิ๊กไม่มีสนงสนิมไม่มีคราบจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปด้านโน้นกันต่อนะคะ สำหรับเชื้อเพลิงนะคะ คันนี้เติม เก้าห้าเก้าหนึ่ง ได้นะคะ ลูกค้า ไล่มาฝั่งนี้กันต่อ ดึงกันดูชัดๆนะคะใครดูรถไม่เป็นเบื้องต้นเซลเอพาดึงดูรอบคันแต่ถ้ายังไม่มั่นใจในตัวเซลเอลูกค้ามีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างตามที่น้องเอบอกทุกคลิปนะคะสามารถพาช่างมาดูได้ให้ช่างเข้ามาดูได้เลยนะคะของเรานะคะมั่นใจได้นะคะเราไม่กลัวอยู่แล้วลูกค้าจะพาช่างมาสิบคนก็ไม่กลัวเพราะว่าเราขายรถเดิมนะคะลูกค้านี่ค่ะอาร์คเดิมๆโรงงานทั้งด้านซ้ายด้านขวาเม็ดอาร์คกลมไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะสายยางยังเป็นรหัสจากโรงงานอยู่เลยลูกค้าดูนะ นี่เลยค่ะ มั่นใจได้นะถ้าลูกค้าออกรถกับเราไปตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ อาหัวน็อตด้านขวา ดูได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะแต้มสีเดิมโรงงานอยู่เลยค่ะราคานี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเรียกว่าคุ้มมากลูกค้าจ๋าเพื่อนผ่อนไปให้เยอะแล้วนะคะข้อดีของรถมือสองฟรีดาวน์ผ่อนถูกนะจ๊ะ ดอกเบี้ยก็พิเศษนะคะต่อให้ไม่ดาวน์ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ นี่เลยค่ะ ฝั่งคนขับค่ะฝั่งคนขับด้านขวานะคะ มาดูกันว่าเม็ดอาร์คจะเรียงตัวกลมสวยทุกด้านไหมนี่เลยค่ะลูกค้า ลูกค้าออนไลน์นะคะไม่ต้องเป็นกังวลเลยเบื้องต้นน้องเอพาชมรอบคันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปห้องเครื่อง แล้วก็ในส่วนของรถโดนใจเราก็ลงในเว็บไซต์เข้าไปคลิกดูกันได้นะคะถ้ารถไม่สวยไม่เดิมไม่ตรงปกนะคะไม่ได้ขึ้นเว็บไซต์รถโดนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเสียชื่อเว็บไซต์เขานะคะมันเป็นของแบงค์ธนชาติ ลูกค้ามั่นใจได้สำหรับภายในรถคันนี้ค่ะปัดมาพร้อมกับประตูไฟฟ้านะคะก็จะมีปุ่ม ปรับกระจกได้นะคะ แอล อาร์ ตรงนี้คือปรับกระจกซ้ายขวา มีปุ่ม power mode นะคะประหยัดพลังงานแล้วก็กันถนนลื่น นี่ค่ะลูกค้าพวงมาลัยสามก้านนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ control ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากติดจอเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วสามารถซื้อจอมาใส่เพิ่มเติมได้เข้าไปหาใน YouTube เข้าไปหาใน อ่า TikTok อะไรก็ได้ค่ะ มีขายนะคะของตกแต่งเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้หาง่ายมากค่ะ หรือว่าไปตามประดับยนต์ก็ได้นะคะลูกค้า นี่นะคะเกียร์ออโต้ค่ะภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าหนาๆสภาพใหม่กิ๊ก นะคะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากค่ะลูกค้าให้ดูสภาพเบาะคือสวยจริงๆนะคะ นี่ซูมกันให้แบบใกล้ๆทุกรูขุมขนกันไปเลย เบาะสวยมากทุกคนไม่มีรอยขาดรอยเย็บรอยเปื่อยรอยย่นนะคะ นี่ค่ะภายในก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะเป็น เบาะพับได้นะคะเป็นเก๋งห้าประตูเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะคะเบาะตอนกลาง สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะเผื่อใครสัมภาระเยอะก็พับเบาะเก็บได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพเบาะทั้งหน้าทั้งหลังก็คือว่าสวยกิ๊กใหม่ภายในกว้างขวางนั่งได้หลายคนอยู่นะห้าหกคนสบายเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง เก๋งห้าประตูนะคะนี่จ้าเปิดมาก็คือนี่ อันนี้นะคะถ้าเราจะไปซื้อกับข้าวก็สามารถซื้อถาดรองน้ำได้นะคะด้านหลัง แล้วก็เดินทางใกล้ๆนะคะเกิดเหนื่อยเกิดเมื่อยก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้นะคะ เอนหลังพักผ่อนได้นะคะก็จะมีเหล็กดามมาให้นะคะ อันนี้อเนกประสงค์นะคะแขวนผ้าได้ด้วย ตอบโจทย์เลย ในส่วนของหัวน็อตฝาปิดด้านหลังลูกค้าดูนะหัวน็อตเดิมค่ะหัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้งานกันยาวๆได้เลยค่ะลูกค้าเพราะว่าเป็นของแท้นะคะฝาปิดแท้กระโปรงแท้ประตูแท้นะคะ อุปกรณ์ติดรถนะคะแม่รงแม่แรงต่างๆมีมาให้ครบ เปิดมาด้านล่างล้อสแปร์อยู่นี่นะคะ ล้อสแปร์ยังไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้าใหม่กิ๊กกันเลยทีเดียวจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรอบคันคันนี้กันไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ต่อเลยจ้ามาที่ห้องเครื่องนะคะ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะลูกค้า มาเลยค่ะ คานด้านหน้านะคะลูกค้าคานด้านหน้าเดิมๆค่ะ เครื่องเดิมนะคะลูกค้า หัวน็อต นะคะด้านหน้า หัวน็อตแก้มด้าน ขวาไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตหัวไม่แตกนะคะไม่มีรอยบิด หัวน็อตฝากระโปรงนะคะด้านขวา นี่เลยจ้ะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายค่ะลูกค้า หัวน็อตแก้มด้านซ้ายค่ะ เรียกได้ว่าเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะใครได้คันนี้ไปนะคะถือว่าได้รถสวยนะคะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ ตรงปกแน่นอนค่ะใครที่อยากจะ walk in เข้ามาก็เข้ามาดูที่สาขาได้นะคะคันนี้อยู่สาขา สาขาตาปานนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสี่แยกตาปานนะคะ มีสี่สาขาทั่วประเทศไทยค่ะลูกค้ากรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆนะคะอยากจะมาออกรถคันนี้เป็นนัดรับที่สาขากรุงเทพก็ได้นะคะหนองจอกมีนบุรีหรือลูกค้าฝั่งบุรีรัมย์นะคะโซนภาคภาคอีสานอยากได้รถคันนี้ก็ไปรับที่สาขาบุรีรัมย์ได้นะคะ จับจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะเอกสารครบ มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงบ้านถ้าเกิดว่าสามวันสี่วันอนุมัติลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถให้นะจ๊ะ อ่ะในส่วนของของเหลวนะคะลูกค้าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้นะคะวิ่งยาวๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ นอกจากนี้ออกรถไปแล้วยังมีให้นำกลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลในส่วนของแบตเตอรี่เราก็เช็คให้แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะเครื่องหมายมอกยังมีอยู่เลยนะคะลูกค้าใครที่สนใจรถคันนี้นะคะสามารถ โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เงื่อนไขการออกรถนะคะลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานขอ หก เดือนขึ้นฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่ามีภาระหนี้เยอะมีผ่อนอะไรอยู่ก็แล้วแต่ สามารถทักมาปรึกษามาสอบถามกันก่อนได้เลยว่าอาชีพแบบนี้นะคะมีผ่อนอันนี้อยู่ได้กี่เดือนกี่เดือนปรึกษาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะลูกค้าทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้ว่ามีประวัติได้เท่านี้เดือนสามารถออกรถได้ไหมนะคะปรึกษาก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ Honda Jazz คันนี้นะคะถูกใจใครหรือเปล่าเอ่ยนะคะถ้าเกิดว่าสนอกสนใจนะคะอยากจะให้ เช็คนะคะเงินดาวยอดผ่อนให้ก็สามารถโทรตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ได้เลยนะคะ Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด สามแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทประวัติดีฟรีดาวนะคะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะโปรขับฟรี สาม เดือนค่ะนะคะจองวันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก่อนออกหนึ่งครั้งหลังออกให้อีกหนึ่งครั้งนะคะฟรีนะคะช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งปีนะคะฟรีนะคะการ์ดค่าแรงนะคะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโปรโมชั่นเด็ดโดนขนาดนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาคุยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เช็คเงินดาวยอดผ่อนยอดจัดก่อนได้เลยสำหรับนะคะฐานเงินเดือนขอเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทอายุงาน หก เดือนขึ้นนะคะอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะแต่ถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยว่าชาวสวนอาชีพค้าขายออกได้ไหมออกได้ทุกอาชีพนะคะขอให้ทำจริงนะคะขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ได้เดินบัญชีก็ไม่เป็นไรค่ะอาชีพค้าขายแต่ให้ลูกค้านะคะทักมาสอบถามมาคุยกันก่อน นะคะสำหรับรถของเรามีสี่สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถมาออกรถกับเซลเอได้หมดเลยนะคะ น้องๆที่ไม่มีประวัติเครดิตเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ไม่มีประวัติแต่ว่าเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนเข้าบัญชี เบื้องต้นก็กู้ได้เยอะอยู่นะน้องๆนะ บางคันฟรีดาวน์ได้นะคะ เพราะว่ารถของพี่เอมีเยอะนะคะ รถมีเยอะค่ะ นะคะ นี่เลยมีหลายหน้ารถนะคะ บางคันบอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่อให้ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ เพราะฉะนั้นสนใจรุ่นไหน สเปคไหนนะคะ อยากได้รุ่นไหนก็ทักมาคุยทักมาสอบถามกันได้นะคะ หน้ารถเราเยอะแล้วก็ที่สำคัญเป็นรถเดิมเกรด A ทุกคันนะลูกค้า นี่เลยค่ะ อยากได้รุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะคะ อยากผ่อนกี่บาทนะคะ ราคาค่างวดขึ้นอยู่กับราคารถนะลูกค้านะ ค่างวดขึ้นอยู่กับราคารถนะคะ ถ้าเกิดว่าปีใหม่ๆนะคะ ราคาสูงก็จะผ่อนสูง แต่ถ้าใครอยากได้สี่ห้าพันห้าพันกว่าก็รถประมาณสามแสนนี่เลยค่ะเนี่ย เป็นพวกซิตี้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ สนใจรถมือสองนะคะ อย่าลืมทักหามาดามเอรถมือสองนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ